เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ครั้งหนึ่งผมเคยคิดอยากจะเล่นเกมนี้มากๆ แต่ถ้าให้ย้อนกลับไปในช่วงที่ผมกำลังเล่นเกม SCUM อยู่เนี่ยทุกคนที่ดูผมอยู่ตอนนั้นก็อาจจะรู้ว่าคอมผมมันไม่ไหวจริงๆ บางคนก็อาจจะคิดว่าปรับภาพแบบนี้มันมองคนง่ายขึ้นหรอทำไมถึงชอบปรับกันจัง เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากเล่นภาพแบบนี้หรอกแต่มันปรับขึ้นกว่านี้อีกไม่ได้แล้วหรือว่าอาจจะปรับขึ้นได้นิดหน่อยครับแต่ว่าก็เล่นไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่ามัน lag เกินผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ผมคิดว่าคอมผมน่าจะพอเล่นได้ละผมก็เลยชวนเอาคนในทีมแมงโก้นี่แหละครับเอามาเล่นด้วยกันและคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นคลิปทั้งหมดที่พวกผมเพิ่งเริ่มเล่นกันเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงศพพี่ต๋อง
เอ้ย
มันนั่นแหละ
ใต้เนินใต้เนิน พี่ต๋องบอลมาเอ้ย น่านะข้างหน้าข้างหน้าบอลเลยริมน้ำริมน้ำขัดริมน้ำเอ้าใครวิ่งมา
ใช่เหรอ เอ้ย ค้างนี่คันนี้ค้างนี่ค้าง
เอา
<laughs>
เยอะ
ไหนวะซองอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยผมอยู่บนหินเนี่ย
อยู่ใต้ตีนเปล่า
อยู่ใต้ตีนเนี่ย
ริมน้ำอ่ะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่เห็นไม่เห็นไปดูนะ
อยู่ข้างหน้าเปล่าทอง
เนี่ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอีเชี่ยปามาตะกูเลยระเบิด
ตายเหรอตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันก็สไนมันก็สไน
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ตายเลยโวยเอ้ยระเบิดแม่ง ไม่ตายนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยข้างหลังยิง
<laughs> ตายยังไงนั่นน่ะ ศพไปบอลน่ะ เฮ้ย
มันถือมีด
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
ตาย
เรียกอะไรซองทุกคนนี้
สี่สิบ
ชื่ออะไรดิชื่อดิ
มาลุ
เออนี่แหละนี่แหละตัวที่ฆ่าพี่
มา
อ๋อคือมันทิ้งปืนไว้เหรอแล้วก็มาเก็บศพอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้
เออ ไปสามห้า
เอ้ยนี่ชื่ออะไรอ่ะ เอ้ยตัวที่ปาระเบิดไม่ใช่นะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เออ
ไอ้มารู้เปล่าปาระเบิดอ่ะ
มันชื่อว่า โซ S L S O R โซลาโซลาเนี่ย
อยู่ไหนวะ
<laughs> ข้างล่างนั่นแหละที่ว่าข้างล่างนั่นแหละ มันไม่ได้ปาอะไรแม่นขนาดนั้น
มันปามาจากทาง
เฮ้ย
อ้าว
เอาตายเหรอ
ไอ้เหรอ
เออนี่แหละไอ้ที่นี่เอ้ยที่นี่แหละ
<laughs>
ตอนแรกผมก็กะว่าจะวิ่งมาทำ quest แหละครับแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไปทำต่อไม่ได้ละของเต็มตัวไปหมดเลยผมก็เลยต้องเอาของออกไปเก็บก่อนรอบนึงแล้วก็ลงมาทำ quest ใหม่ตาหน้าแต่รอบนี้ผมมาวิ่ง quest แค่คนเดียวครับเพราะว่าคนในตี้ผมก็ทำกันไปหมดละ
เฮียบอสเฮียพี่ต๋อง
ปาดิ
หลังจากที่ผมส่ง quest เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปฟาร์ม map street ต่อครับเห็นเขาว่ากันว่าแบบนี้เนี่ยฟาร์มแป๊บเดียวก็รวยได้ผมก็ไปกันแบบไม่รู้อินโนเนอะไรหรอกครับไปกันแบบมือใหม่กันทั้งนั้นเลย
อุ้ยอุ้ย
คนหลัง
เฮ้ยคนหลัง ก็ แบ็ค
あそこ開けた、開けに行きたくは正直あんまないんですよね。あ、すげえグレネード投げてんな、あっち。ええー、そんな、あんな打ち方でヘッドもらっちゃったよ。目ばっか当たるのすごい心にくるよね。顎だって。クク語だ。
ที ที วี เฮ้ย
เฮ้ย
ต้อง search แล้ว
ชื่ออะไรโปตาโต้บารอน
โปตาโต้บอลลอนขีดทีทีวีผมจะวิ่งฟาร์มต่อก็ยังไงยังไงอยู่แหละครับเพราะว่าคนในทีมผมก็ตายไปคนหนึ่งด้วยก็เลยคิดกันว่าจะ remap ดีกว่าครับไม่ฟาร์มละไปทำ quest กันต่อดีกว่าซึ่ง map ที่ผมต้องไปทำ quest เนี่ยก็เป็นแบบ custom ครับคนส่วนใหญ่ที่มีเวลขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็จะมาแบบนี้กัน ตายตายตาย
คนเหรอ
นอนสู้มันอยู่เห็นป่ะเห็นศพป่ะ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เกือบตายไม่มีใครช่วยผมเลย
นี่ไงนี่ไง
ก็ว่าอยู่ที่เสียงใคร
เชี่ยลูกซองสองคนเลย
นี่ก็
เวลสี่เก้าอีกตัวหนึ่งเวลเท่าไหร่ เวลสี่เจ็ด
ใครใครเดินอยู่ข้างนอกอ่ะ
ผมเดินข้างในนะ
มันมันมันพี่นอนเนียนอยู่ในป่า
ตายตัวนึง
โอเค อุ้ยตายเอ้า
ข้างล่างข้างล่าง
เอ้ยข้างล่างข้างล่างมี
ตรงไหนอะ
ล่างเลยล่างเลย
กระเป๋าฟ้าใครนอนอยู่กระเป๋าฟ้า
นี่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 
ก็เพื่อน
อุ้ยผมโดนผมโดน
ที่ไหนในเมืองในห้องเหรอ
ไม่รู้ ข้างในประตูไว้พี่ต๋อง
ในห้องเว้ยในห้องตึก
เออในห้องในห้อง ลดเสียง
ไอ้เหี้ยชั้นสามมี ลูกหมดอีกไอ้เหี้ย
อาหารก็จะหมดเอาแม่งเลย พี่ต๋องตายชั้นหนึ่งเหรอ
ตอนนี้แหละตรงๆเลย ตรงที่บอลนอนอะ เป่าใครวะ เป่ามันปะ
อืมผมมา
มันตีผม
บน
เฮ้ย
เป็นอะไรนะเป็นใครไปเล่นอ่ะ
อันนี้ปืนพี่ต๋องเหรอ
เออ
เออ
เอาไปทิ้งให้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ใครตายไปวะ
ผมยิงตายตัวหนึ่งตรงนี้แถวเนี้ยวะ
อินเดีย
โคตรเยอะ
โอ้โหวันนี้
โอ้
ไอ้ไอ้เหี้ยฟังแสนหนึ่งอะไอ้เหี้ยเนี่ย ด้วยโฟที่ได้มาที่เราที่เรารูดด้วยไอ้เหี้ยโหมันโคตรดีอะ
ไม่เสียงอะไรอ๋อเสียงปืน
มันรูดมันรูดไปก่อนนะ ยังยังเนี่ยไอ้เหี้ยอยาก
ใครเนี่ยเวลอะไรวะเนี่ย
เก็บเก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อย
ตอนนี้ของผมแน่นจัดๆเลยไม่ว่าจะของศัตรูหรือว่าของเพื่อนผมเองด้วยผมก็เลยต้องขนของทั้งหมดนี้ออกจาก raid ก่อนละครับเพราะว่าเวลาก็เริ่มลดลงเต็มทีละส่วนเรื่อง quest ของผมเนี่ยคนที่มีกุญแจเปิดประตูเนี่ยตายไปก่อนแล้วละครับก็เลยต้องมาใหม่ใน raid หน้า
ปึ๊บผมอยู่ในห้องผมอยู่ในห้องนี่ไฟฉายผมนะ มันอาจจะอยู่ซ้ายนะระวัง
เฮ้ยตายตายตายเจ็บ
พี่ทามเข้าไปอีกห้องนึงนะครับ
เอ้าไอสัตว์คนละตึกกันเลยเฮีย
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งปัดซ้ายหน่อยปัดซ้ายผมอยู่ผมอยู่ขวาเข้าซ้ายไปเข้า
เข้าไปเข้าไป
ซ้าย
ซ้ายเหรอ
ผมอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำเปิดไฟฉายอยู่
เอออยู่ในห้อง
อันนี้ตองเหรอนี่ตองเหรอ
เองห้องอยู่ห้องขวาใช่ปะปัก
อืมใช่
ผมอยู่ห้องขวามันอยู่ซ้าย
โอเคโอเค
อยู่ซ้ายมาอยู่ซ้าย
นี่ซ้าย
มีระเบิดนะ
เดี๋ยวปาระเบิดเดี๋ยวปาระเบิดอย่าเพิ่ง
พี่พี่มี
ให้เพื่อนรับก่อน
ปักอย่าเพิ่งปักอย่าเพิ่ง
ระเบิดนะ
ให้เพื่อนรับก่อนพี่รามให้เพื่อนเขารับก่อน
ปักอย่าเพิ่ง
อ่าโอเคให้เพื่อนเล่นก่อน
เขาจะเพื่อนตาย
ปาระเบิดไป
เฮ้ยระเบิดหน้าผม ไปไป
รอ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 
ผมอยู่ห้องขวานะมันปาระเบิดผมนะ
พี่ปาระเบิดออกมา อยู่ซ้ายใช่ปะ
เฮ้ยอ๋อโยนกระเป๋าดิตองไม่ช่ำเลยตัวเฮ้ยไอ้ตอง
เฮ้ยจัง
มันออกมามันออกมาระเบียงระเบียง
แขนดำเลยเฮีย
พี่ดามโดดเข้าไปข้างในให้ได้ก่อนดิ ผมอยู่ข้างในนะยังไม่ตาย
เฮียทำไม
นี่ปาระเบิดติดอีกปาระเบิดติดปาระเบิดติด
ใครปาระเบิดวะ อุ้ยเกือบโดนผมตายเฮียเกือบโดนเกือบโดน
อยู่ทำโลกอยู่ทำโลก
พี่ทามเกาะแตกแล้วอะกระสุนเทพ
ไอ้เฮียยายามันมีแค่สามสิบเองดูดิ เดี๋ยว
ไม่
มันอยู่ว่าซอง
นี้
ไม่ไม่ผมว่ามายัดพร้อมผมดีกว่าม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 า
มันอยู่ซ้าย มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใส่กระสุนก่อน
พี่ทามมารอรอชาร์จ
เดี๋ยวให้ไม่ไม่เดี๋ยวปักเอากันนี่ก็ได้ให้เขาดูครบนอก
นึงพี่ขอตัดแขนก่อนน้อง
โอเคโอเค ผมวิ่งผมวิ่งฉีกยาวนะถ้ามันยิงผมเดี๋ยวพี่เทปาดนะใช่ปะ
โอเคโอเค
อ่ะพอไหมหนึ่งสองสาม
เอาไปเลย นะ
ปาระเบิด
ปามันอยู่อยู่ขวานะวิ่งเข้าไปในรูนั้นอยู่ขวา
ปาดช่วย
อยู่ขวาอยู่ขวาเฮ้ยนี่โลนี่ขาหัก
เจ็บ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 อื้มโดนระเบิดเฮียแม่งปาระเบิดตอนไหนวะ ตายนะ
เฮ้ยเพื่อนมา ตายตัวนึง
ไหน
ยาผมอยู่หลังพี่รามอะ
เอ๊ะ
ขึ้นไปเลยพี่ต้องเข้าไปต้องเข้าไปเพื่อนอยู่ข้างในนะระวัง
ข้างบนเหรอข้างบนเหรอเอา
ข้าง
ไม่ไม่
ข้างล่างเลย
ล่างอีกเราไป
ชั้นชั้นสองชั้นสองพี่
ผมดันนะอย่ายิงอย่ายิง
ปาระเบิด
อ่
มันโลมา
ยามกด
า
กนะมันโลมากนะ
รอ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 
ยามเปิดไฟฉายได้นะกดตัวทีอะ
กดตัวทีเพื่อนอยู่ข้างหน้าพี่นะเพื่อนอยู่หน้าพี่ทำเพื่อนเล่นแล้ว
เอาสัตว์กูก็ เออเร็ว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 พี่ก็กดตัวเอฟตั้งนาน
มันอยู่ซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือ
ไม่ซองให้ซองเล่นก่อนไหม
น่ามันยิงอยู่พี่ทำมันปาอยู่ไฟฉาย
ตาย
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 ตายตายตายเอ้าอย่ายิง
แล้วก็ตาย
เอ้า
ผม
ไม่ได้ยิงไม่ยิงไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงชอบแห่มาที่ตึกนี้กันจังแต่ก็ไม่เป็นไรหลังจากนี้ผมก็ไปฟาร์มที่เมืองใหญ่กันต่อครับหลังๆมาตี้ผมก็เริ่มที่จะแยกย้ายกันไปนอนแล้ว
กี่ตัว
เดี๋ยว
สองตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ประมาณนะ
โดนบอดยิงไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้
เหี้ยลูกซองยิงข้าม
ทางขวาทางขวาทางขวา เฮ้ยระวังไอ้เหี้ยตอง
ลองบอดลูกซองเด้อ
เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมาก
ตายไหม
ตายสอง
อืมก็เจ็บหมดเลย
ได้กุญแจเปล่าหาดิ ดูนี่
ไอ้บอลซื้อศพ
โอ้กูตายเฮ้ย
โอ้ย
อีกเข้าหัวหน้ากูอีกโอ้
สองตัว วิ่งเร็ว
ขาหักไว้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮียไม่ยิงก็ตาย
อ๋ออันนี้ศพมัน
ศพมันนะดิ
อ๋ออันนี้ศพใครเนี่ย
นี่ศพนี่
ศพพี่บอลเหรอ
เออ
อ๋อไม่ใช่แสดงว่าอ๋ออ๋อนี่
นั่นไงนั่นไง
ไอ้เหี้ยโดนเข้าหัวโดนก็สวยอ่ะ
เออเฮีย
<laughs>
พอผมเริ่มมีเงินขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยก็เริ่มที่จะไปเดิน map อื่นกันแล้วล่ะครับไม่ไปแล้วครับ custom ไปเดิน map Interchange กันต่อเรียนรู้ map ไปเรื่อยๆครับเวลามาเดินคนเดียวจะได้ไม่ต้องเปิด YouTube ดู
ใครเดินอยู่เนี่ย
ไม่ไม่
ฝั่งซ้ายมาเดิมเลยเดินนะอันนี้เดินนะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่เทคไลท์
วิ่งใช่ไหม
เนี่ยเดินอยู่เนี่ยได้ยินปะ
เออได้ยิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเหรอ
ข้างหน้าเลยเนี่ย
ข้างบนข้างบน
มาแล้ว
ตายตัวนึง
โอเค นี่เจ็บ
อีกตัวหนึ่งนะ โอ้ อาร์ดี
มีอะไรปะ อดีอ่ะ เฮ้ยก่อน คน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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า สองคนสองคนสองคน
ไปนะไปนะ พี่บอลอยู่ตรงไหนตอนนี้
ข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยวิ่งมาจะชาร์จ
สามตัวสามตัวอีกตัวนึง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 
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ตายสองตายสองเลยหนึ่ง
มันวิ่งหนีวิ่งหนี
ชี้กับแป้งฝั่งขวา เอาดิเอาดิชาร์จดิชาร์จดิขวาขวา ขวาขวา
มีอีกตัวหนึ่งนั่นมีอีกตัวหนึ่ง วิ่งอ้อมอีกตัวหนึ่งวิ่งอ้อมนะ ซองอยู่ไหนวะซองนี้ซองอยู่ไหน
ตายตัวนึง
โอเคโอเคซ้ายซ้ายน่าจะซ้ายมีซ้ายมันวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อม
อีกตัวนึงอ่ะ เฮียรุ่นใหญ่จริงพี่บอล ใครเจอมันอ่ะ
วิ่งอ้อมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ศูนย์หมดศูนย์หมดศูนย์หมด
รุ่นหมด รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เฮ้ยย่องอยู่พี่บอลมันเล็งผมอยู่
ตรงไหนตรงไหน เฮ้ยข้างหลัง
พี่บอลเจ็บจัดยิงให้หน่อย
โอเคโอเค
จะตายแล้ว
ตาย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 
สวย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 
เหมือนมีตัววิ่งอ้อมเราอะ
โอ้เกาะไอ้ที่นี่ก็พัง โอ้มีแต่เกาะอะไรไม่รู้ว่ะ เอ็ม ซี เอ็กซ์
Raid นี้ได้ของอิ่มๆเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี เอ็กซ์ แต่งเต็ม เอ็ม วัน เอ แต่งเต็มแล้วก็ อาร์ ดี แต่งเต็มเคลียร์ของกันเสร็จแล้วผมก็ติดใจแบบนี้ครับก็เลยกะว่าจะลงมาอีกรอบหนึ่งเผื่อว่าจะเจอรุ่นใหญ่เหมือนตามเมื่อกี้
ไปข้างในข้างในข้างใน
มันยิงเราอ่ะมันยิงเราอ่ะ
เอฟ วี ดีแน่เอฟ
ไปไปก่อนไปดิไปดิ
วี ดีมันนั่นแหละ
ไปดิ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 
ไปดิไปดิ
มันยิงเอฟ
กลัวอะไรอ่ะ
วี ดี ทิ้งของไว้ดิ
ยิงกระเป๋าไป
เก็บก่อน
โดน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 กู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หน้าผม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 ห้องคอมห้องคอมมันยัดผมเออนั่งนั่งนั่ง
ข้างในใช่ปะข้างในใช่ปะ
ห้องคอมนั่งนั่งอยู่ ซ้ายมือ ต้องงานต้องงาน ต้องงานต้องงาน
ไอ้เหี้ย
โดนกูหมุนโดนกูหมุนจนงงอ่ะ
เอฟ พีดี ว่ะเฮ้ยบทจะไม่ตายนะข้างนอกอะกัดไปยิงดิ
เอาไปเลยเอาไปเลย ใครวิ่ง มันวิ่งมาตรงผมแล้ว
ไหนอยู่ไหน
วิ่งมาหาผม
เฮ้ยเอาวะ
ตายเอ้ยตายแล้วเนี่ยเหี้ย
เฮีย ไหนกัดเล็บอะ
ได้ไหมได้ไหมต้องลุ้นต้องลุ้น
มันวิ่ง
โอ
ไม่ได้เออ
เก็บระเบิ้ด
การแลบมาเต็มบบเดี๋ยวบอลเอ้ย
รอบนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เจอรุ่นใหญ่ครับแต่ดันเจอบอสแทนหลังจากนี้แบบมันก็ดูเงียบๆเหงาๆครับพวกผมก็เลยฟาร์มให้เต็มตัวแล้วก็วิ่งออกกัน
ใครวิ่งอ่ะ
ไม่นะ
มันวิ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามไอ้ตึกตึกตึกไอ้ที่ ตึกฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ตึกฝั่งตรงข้ามเหรอ
เออ
โอเค
สองตัวกำลังวิ่งมา
เราวิ่งมาแล้ว
ดักโจมตีมัน
อ๋อจะออกจะออกจะออกมันยิงผู้แล้วยิงผู้แล้วเออยิงผู้มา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 
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอามันเอามัน
หวานเลยดิ
สามตัว โลโลโลมันวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
อ่า
ผมโลนะเพราะผมไม่ได้โลแต่ผมกระสุนหมด
อ่า
อีกตัวหนึ่งโคตรโลเลย
ตันตันหนึ่งมั้ง
ยิงหน่อยพี่บอลยิงหน่อยมันจะออกมันจะออก
ต้องปามัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปามัน ไอ้เหี้ย
เฮียโดนบอดยิงอีกตรงนี้
วิ่งมาหานี่ มันอยู่มันอยู่อยู่
ผมโดนว่ะ
ป้อมป้อมฝั่งข้าม
ระวังนะ มันอยู่ป้อมนะ
ที่ที่จ่ายตั๋วที่จ่ายตั๋วฝั่งข้ามถนนอะตรงข้ามตึกตึกกุญแจ
มองไม่เห็นแม่งว่ะ
เห็นอะไรแล้ว ตายหนึ่ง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 
เหลือแค่เหลือตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งร้องอ่ะร้องโวยวายสไตล์
มันอยู่ในอยู่อยู่ในพุ่มมั้ง
อินเดียเลย เออร้องอยู่ในพุ่ม
ยิงหาไปดิยิงหาไปดิ
ผมกระสุนจะหมด
ลองเปิดจุดตัวเองนะ
ผมแฟด
ยิงรีบเดียว เดี๋ยว
ไอ้ป้ายอ่ะ
ป้ายจ่ายตั๋วดูแลพี่บอลได้ให้บอลชี้อ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ ป้าใจตั๋วตายแล้ว
ไม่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 ตรงป้ายทางออกอ่ะ ป้ายฟ้า ป้ายพร้อมยัง
ป้าไหนนะ
อันนี้ปลาแฟดเหรอ
ตรงนั้นเหรอเออ
มันนิ่งนะมันนิ่งนะ เออมันตายหมดแล้วมั้งน่ะน่ะมีคนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
มันสามตัวทั้งหมดอ่ะ
เดินเลยเดินเลยมั่นใจ
มันจะมีคนร้องอยู่เฮ้ย
เพื่อนยิง
สุดมันสุด
ระวังหลังป้ายสไนเนี่ย
เออ
กระเป๋าเจอกระเป๋าทิ้ง
มีเน็ตก็ล่ะ
ตายหนึ่งตรงผมอีกตายอีกหนึ่ง
confirm ศพอะทำดิ
ตรงนี้หนึ่ง และอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวนะ เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยไม่ตายนะ
ผมโดน ตายตายตาย
ตายใช่ไหม
ตายหมดตายหมด
โอ้ย
โอ้ยแบกศพเดินออก
อ่ะไอตัวนี้ไม่ได้ยิงพี่บอลไม่ใช่เหรอพี่บอลโดนบอดสไนเหรอ
อ๋อเหรอ
เออออกเหตุเหรอ
ดูดิดูดิ ไม่ออก
ไม่ได้ออก
ชื่อมันชื่อลิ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 อะ
คน ไอ เออ
L I
ไม่ใช่
มันชื่อ L I L I L I อะ
ไอนี่ไม่ใช่นะ ไม่สอบพี่บอลวะ
ป้ายไงเห็นปะ
อ๋อนี่ไงใช่ปะ
ไม่ใช่ตรงป้ายดิตรง
Raid นี้ผมได้ทั้งปืนได้ทั้งของแต่งปืนของฟาร์มอะไรได้ทั้งหมดเลยตอนแรกผมก็วิ่งฟาร์มอยู่แถวนั้นแหละครับแต่ก็ดันเผอิญมีคนยิงพลุขึ้นฟ้าอยู่ทางออกพอดีผมที่ได้เห็นรุ่นใหญ่วิ่งกันสามคนแบบนี้ก็ไม่รอช้าครับวิ่งเข้าหาซะเลย มันยังมีอยู่อีก map หนึ่งครับที่ผมยังไม่เคยไปเลยนั่นคือ map Factory ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันก็มี quest อะไรสักอย่างนี่แหละครับให้ผมไปวางอะไรในแบบนี้ และ map นี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่า quest มันต้องไปทำที่ไหนเพราะว่าผมไม่เคยลงเล่นเลยสักทีผมก็เลยต้องชวนคนในตี้ให้พาไปทำ quest หน่อยแหละครับเพราะว่าผมไม่รู้ทางเลย
เฮ้ยใครวิ่ง
มีคนขึ้นมานะมีคนมาเนี่ยบ้านซ้ายเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ย
ข้างหลังเราข้างหลังเรา
บ้านซ้ายน่ะ
ลองนะข้างหลังเราทางเดินยาวเนี่ย
โอ้ยกูตายผมตายผมตายผมตาย เอ็มเด็ดเอ็มเด็ด
อยู่ซ้ายผมอีก
เพื่อนเราตายปะ
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึง
เพื่อนเนี่ยยังไม่ตายนะ แต่มันลูกสองนะระวังนะ ชั้นบนชั้นบนสุด เออเฮีย
ตามมา เฮ้ยหมวกโหดด้วยนี่ใช่ปะ
เออหมวกบอสเนี่ยหมวกบอส
ไอตัวนี้คือตะปาระเบิดมา
เออใช่มันเอาหมวกบอสมายิงเอามาเล่นเลยเหรอเนี่ย
ผมอยู่คนละที่ปะนะ
เสียงใครขยับตัวนี้
ระวังนะข้างในอะ มีระเบิดแล้วปลาลองปลาเช็คดิ
ระเบิด
นี่ไง
ไอสองที่ผมมีปาระเบิด
เอาสแคปมาดักด้วย
ปกติแดสเก็ปอะ
ตอนนี้ quest ผมเสร็จแล้วผมเลยลงมาเล่นอีกรอบนึงครับแต่รอบนี้มาแค่คนเดียวการที่เราลงมาเล่นคนเดียวแบบนี้เนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับไม่ต้องคอยถามคนอื่นว่าทางนี้ไปทางไหนอะไรยังไงถือว่าเป็นการลงมาเล่นคนเดียวแล้วก็จำ map ไปในตัวด้วย มีอะไรที่ผมต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างเลยละครับในเกมนี้สำหรับใครที่พอรู้เรื่องเกมนี้ก็สามารถเม้นบอกผมได้เลยใครที่อยากให้มีเกมนี้อีกกดไลค์เลยแล้วเดี๋ยวเจอกัน